สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังดีอีกเรื่องหนึ่ง Unstoppable เรื่องราวของลุงนักขับมือฉมัง ต้องหยุดขบวนรถไฟที่กำลังจะพุ่งชนกลางเมือง สร้างจากเรื่องจริงครับ ก่อนชมคลิปขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำงานต่อไปด้วยนะครับ หนังจะสนุกแค่ไหนไปดูกันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นที่เมืองสแตนตันรัฐเพนซิลเวเนียตอนใต้ วิลโคสันกำลังจะเริ่มงานใหม่ในตำแหน่งพนักงานรักษารถที่บิลสเตอร์ ก่อนเดินทางไปทำงาน เขาแวะซุ่มดูภรรยาดาซี่ที่กำลังส่งลูกชายไปโรงเรียนอยู่ห่างๆ ด้วยความคิดถึง แต่เพราะว่ามีคำสั่งศาลทำให้ชายหนุ่มเนี่ยไม่สามารถเข้าใกล้ครอบครัวตัวเองได้ เมื่อมาถึงที่ทำงานโคสันได้พบกับแฟรงค์บานคนขับรถไฟอาวุโสที่จะต้องร่วมปฏิบัติงานด้วยกันในขบวนรถ 1206 ขณะนั้นแฟรงค์นั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อนร่วมงานรุ่นเดียวกันบรรยากาศเริ่มน่าอึดอัดเมื่อจัดพนักงานอาวุโสอีกคนครับแสดงท่าทีไม่พอใจที่ต้องร่วมงานกับเด็กใหม่โคสันก็ปากไวแซะกลับในทันทีเรื่องความแก่ของพวกเขา ผมก็รู้สึกเหมือนทำงานในบ้านพักคนชราแฟรงค์รีบห้ามศึกบอกให้โคสันไปรอที่รถก่อนเพื่อนในกลุ่มเล่าข่าววงในว่าไอ้หนุ่มคนนี้ได้งานเพราะว่ามีเส้นสายจากคนในตระกูลลุงเป็นผู้บริหารที่ทันวูดส่วนพี่ชายเนี่ยเป็นหัวหน้าแผนกเชื่อมที่ดีแคนจัดไม่พอใจเด็กเส้นพวกนี้ทั้งที่มีประสบการณ์น้อยแต่ยังสามารถเข้ามาทำงานได้ซ้ำยังมาเบียดตำแหน่งพนักงานอาวุโสอย่างพวกเขาที่ทุ่มเทมาอย่างยาวนาน ภาพตัดมาที่ฟูลเลอร์ยาร์ดรัฐเพนซิลเวเนียตอนเหนือซึ่งเป็นลานจอดรถไฟของบริษัท AWV อาร์บันนี่เจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมตำหนิดิวอี้กับจิลลิสสองหนุ่มผู้ควบคุมลานจอดที่มัวแต่คุยเล่นจนละเลยหน้าที่เขาเร่งให้รีบเคลียร์ราง D16 เพราะว่าจะมีนักเรียนกว่า 150 คนขึ้นขบวนรถไฟที่นั่นเพื่อทัศนศึกษาบันนี่บอกให้ย้ายขบวนรถบรรทุกสินค้าไปจอดพักที่ราง D10 ก่อนทั้งสองจึงรีบแยกย้ายไปทำหน้าที่ดิวอี้ขึ้นหัวรถจักรควบคุมรถไฟขบวนยาวประมาณครึ่งไมล์ที่มีพ่วงถึง 39 โบกี้ระหว่างนั้นจัสติสเตือนว่ายังไม่ได้ต่อท่ออัดลมเข้ากับขบวนซึ่งจะทำให้ระบบเบรกลมไม่ทำงานแต่ดิวอี้กลับไม่ฟังเขารอจัดการทีหลังตอนนี้ขอรีบเคลียร์รางก่อนเพราะกลัวหัวหน้าเนี่ยจะบ่นอีก ภาพตัดมาที่บริวสเตอร์ยาร์ดโคสันและแฟรงค์มีภารกิจร่วมกันครับคือการเอาหัวรถจักรออกและไปรับพ่วงรถอีก 25 ตู้ซึ่งจอดรออยู่ที่โคสันคินส์โดยโคสันเนี่ยเป็นพนักงานรักษารถส่วนแฟรงค์รับหน้าที่บังคับรถแฟรงค์เอ่ยกับพนักงานใหม่ถ้าไม่รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงให้ถามเขาได้เลยโคสันบอกทันทีเขาผ่านการฝึกงานมาแล้ว4 เดือนก่อนนี้เคยทำงานอื่นมาก่อนแต่ไม่ได้เปิดเผยว่าเคยทำอะไรเขาบอกแฟรงค์แค่ว่าอยากลองทำอะไรใหม่ๆที่ต่างจากเดิมภาพตัดมาที่ลานจอดเดี๋ยวอี้กำลังเคลื่อนขบวนรถไปยังราง D10 ตามคำสั่งแต่สังเกตเห็นว่าประแจถูกตั้งไปทางราง D16 เขาจึงชะลอความเร็วและลงจากห้องขับเพื่อไปปรับเปลี่ยนอุปกรณ์สับรางให้ไปทาง D10 จิลลิสห้ามเพื่อนทันทีนายอย่าลงมาเด็ดขาดแต่ดิวอี้เนี่ยไม่อยากเสียเวลาถอยรถและยังชะล่าใจครับคิดว่าเขาจัดการทุกอย่างได้ทันเวลาทว่าคงเป็นเพราะคราวซวยของเขาเพราะว่าตอนที่ลงจากห้องขับมาแล้วคันเร่งกลับเลื่อนเข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดทำให้ขบวนรถไฟเริ่มทะยานไปข้างหน้าเดี๋ยวอี้พยายามวิ่งไล่ตามแต่ก็ดันสะดุดล้มไม่สามารถกลับขึ้นได้ทันทำให้ตอนนี้รถไฟบรรทุกสินค้า ที่ลากจูงด้วยหัวรถจากหมายเลขตอง7กลายเป็นขบวนไร้คนขับที่ไม่มีระบบเบรกลมขณะที่อีกด้านหนึ่งเหล่านักเรียนประถมขึ้นขบวนรถเรียบร้อยแล้วและกำลังรับฟังการอบรมด้านความปลอดภัยของรถไฟอยู่ส่วนในขบวนรถฝั่งโคสันที่เคลื่อนตัวได้สักพักแล้วแฟรงก์กลับต้องหยุดรถชั่วคราวเนื่องจากโคสันทำงานผิดพลาดเขาดุชายหนุ่มที่ไม่ยอมขอคำแนะนำทั้งที่ยังอ่อนประสบการณ์ครับเขาบอกแล้วไม่รู้อะไรเนี่ยให้ถามและแสดงความเห็นเรื่องที่บริษัทอยากกำจัดพนักงานรุ่นเก่าๆอย่างเขาแล้วไปรับคนหนุ่มสาวมาทำงานแทนทั้งที่ความชำนาญงานเนี่ยเทียบกันไม่ได้แต่โคสันก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาแย่งงานของใครจากนั้นโคสันกับแฟรงค์เริ่มเปิดใจคุยกันถึงเรื่องส่วนตัวของอีกฝ่ายชายหนุ่มเล่าว่าเขามีครอบครัวอยู่ที่สแตนตันและได้แต่งงานแล้วแต่ตอนนี้มีปัญหานิดหน่อยด้านลุงแฟรงค์เนี่ยก็เผยเช่นกันภรรยาเขาจากไปแล้วด้วยโรคมะเร็งเขามีลูกสาว2คนแต่ก็มีเรื่องขัดใจกันบ้างทั้งคู่ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อเก็บเงินเรียนต่อมหาลัยสถานการณ์ที่ฟูลเลอร์ยัดเริ่มตึงเครียดเมื่อดิวอี้กับจิลลิสรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแก่คอนนี่ผู้ดูแลลานจอดรถเธอหงุดหงิดกับความสะเพร่าของพนักงานและพยายามหาทางแก้ไขโดยสั่งทั้งสองรีบนำรถรางความเร็วสูงออกติดตามและให้รถไฟทัศนศึกษาของนักเรียนเบี่ยงเข้าทางหลีกที่พอร์ตโคสันเธอรีบตรวจสอบข้อมูลสินค้าในขบวนตอง7และสั่งแจ้งเตือนแก่รถทุกขบวนบนรางสายเหนือคอนนี่ยังตามตัวเน็ตนายช่างใหญ่ให้รีบไปที่หลักไมล์5เพื่อสับประแจให้รถไฟไร้คนขับเนี่ยวิ่งออกจากรางหลักโดยให้เวลาเน็ตเพียงแค่15นาทีเมื่อเน็ตมาถึงจุดหมายและปฏิบัติภารกิจเสร็จเรียบร้อยเขารออยู่ได้สักพักก็พบดิวอี้กับจิลลิสบึงรถตรงเข้ามาซึ่งก็หมายความว่ารถไฟขบวนตอง7เนี่ยวิ่งผ่านจุดนี้ไปแล้วเขารีบโทรแจ้งคอนนี่จากการประเมินเวลาที่เน็ตใช้ในการเดินทางทำให้รู้ว่าตอนนี้ตอง7ไม่ใช่แค่รถไหลไปตามรางครับแต่กำลังทะยานด้วยความเร็วเต็มพิกัดพร้อมพ่วงรถตู้สินค้าอีก39คันเธอสั่งการให้สองหนุ่มรีบขับรถรางประกบแล้วให้คนหนึ่งเนี่ยปีนเข้าห้องขับพวกเขายังมีเวลาจำกัดถึงหลักไมล์13ครับก่อนที่รางจะแยกกันและไม่สามารถติดตามต่อได้ส่วนเน็ตได้รับคำสั่งให้ขับตามรางหลักไปเพื่อเฝ้าดูสถานการณ์ตอง7อย่างใกล้ชิด ในจังหวะวิกฤตที่ขบวนตอง7กำลังจะประสานงานกับรถไฟทัศนศึกษาบนรางร่วมคนขับที่ได้รับการแจ้งเตือนล่วงหน้ามีสติพอที่จะควบคุมรถจึงเบี่ยงหลบเส้นทางได้อย่างปลอดภัยขณะที่เด็กๆต่างตื่นเต้นเมื่อเห็นรถไฟทั้งสองขบวนเนี่ยสวนผ่านกันด้วยความเร็วสูงเมื่อขบวนรถไฟของโคสันกับแฟรงค์มาถึงยังจุดรับรถพ่วงโคสันเสียสมาธิเพราะได้รับสายจากพี่ชายแจ้งข่าวว่าศาลมีคำสั่งให้ขยายเวลาคุ้มครองภรรยาเขาเพิ่มอีก30วันซึ่งจะทำให้ชายหนุ่มเนี่ยไม่ได้พบลูกไปอีกนานครับเขาจึงเผลอพ่วงรถเกินมาถึง5โบกี้กว่าที่แฟรงค์จะทราบขบวนรถก็วิ่งออกมาไมล์กว่าแล้วทั้งคู่จึงเริ่มมีปากเสียงกันอีกรอบแต่โคสันบ่นแฟรงค์ที่เร่งงานเกินไปและเสนอให้ถอยรถกลับเพื่อปลดโบกี้ที่พ่วงเกินออกแต่แฟรงค์ชี้แจงว่าจะให้ถอยหลังรถพ่วงยาวขนาดนี้ไม่ได้โคสันจึงเสนอให้กลับรถที่ทางหลีกถัดไปแฟรงก์ก็อธิบายครับว่าจุดนั้นเนี่ยอยู่อีกไกลถึง10ไมล์และการทำแบบนั้นจะทำให้ขบวนล่าช้ากว่ากำหนดซึ่งเขาต้องเขียนรายงานส่งศูนย์แต่โคสันกังวลไม่อยากเสียประวัติเลยสั่งให้แฟรงค์หยุดรถและถอยกลับดีกว่าในขณะที่พวกเขากำลังเถียงกันเจ้าหน้าที่ศูนย์ควบคุมการเดินรถแห่งภูมิภาคเนี่ยก็ติดต่อมาหาแฟรงค์แจ้งว่าให้ขบวนรถของเขา ออกจากรางหลักที่ทางหลีกถัดไป เนื่องจากมีรถไฟไร้คนขับหลุดออกมาจากฟูลเลอร์ยาร์ดบนรางด้านเหนือ คอนนี่ตัดสินใจประสานงานกับตำรวจขอความร่วมมือให้ส่งกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยไปยังทุกทางข้ามรางรถไฟ และทางแยกสายหลักทุกแห่ง ในขณะเดียวกันดิวอี้บึ่งรถความเร็วสูงเข้าใกล้หัวรถจากตองเจ็ดเพื่อที่จิลลิสจะกระโดดขึ้นไปได้ จังหวะที่ชายหนุ่มเกือบจะเอื้อมถึง ดันมีป้ายสัญญาณขวางทางระหว่างพวกเขากับขบวนรถทำให้จิลลิสพลาดโอกาสที่จะขึ้นควบคุมตองเจ็ดและไม่สามารถจะแก้ตัวได้อีก เพราะว่าประตูข้างถูกเสาเฉี่ยวชนจนเสียหายยับเยิน เหตุการณ์ขบวนรถไฟบรรทุกสินค้าไร้คนขับ ที่กำลังทะยานออกจากชานเมืองเพนซิลเวเนีย เริ่มถูกเผยแพร่ออกสื่อครับ ออสการ์หัวหน้าของคอนนี่โทรมาสอบถามสาเหตุ คอนนี่อธิบายว่าเป็นความผิดพลาดของพนักงาน ผสมกับโชคร้าย ออสการ์ของขึ้นเมื่อได้ยินเช่นนั้น และถามถึงสินค้าในขบวนรถ คอนนี่ทราบเพียงว่าเป็นสารฟีนอลเหลว แต่เธอไม่รู้คุณสมบัติของมัน สกอตต์เวอร์เนอร์ ผู้ตรวจสอบจากการรถไฟกลาง ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ามันเป็นสารอันตราย มีพิษร้ายแรง และติดไฟง่าย และอาจทำให้รถไฟขบวนนี้ กลายเป็นอาวุธทำลายล้างขนาดใหญ่ได้ ออสการ์เครียดหนัก สั่งให้เฮลิคอปเตอร์ติดตามตองเจ็ดอย่างใกล้ชิด และประสานงานกับตำรวจรัฐ เตรียมทีมจัดการวัตถุมีพิษให้พร้อม เขายังสั่งทุกขบวนรถไฟให้หลบเข้าทางอื่น ระหว่างนี้ให้คอนนี่ประสานงานหน่วยงานท้องถิ่น ปิดจุดตัดทางรถไฟกว่า 100 แห่ง คอนนี่เสนอให้ทำรถไฟตกรางครับ ช่วงที่ตองเจ็ดวิ่งผ่านพื้นที่เกษตรกรรม ก่อนที่มันจะเข้าสู่เขตชุมชน และถึงตอนนั้นอาจจะสายเกินแก้แล้ว แต่ออสการ์คัดค้านเพราะว่าถ้าใช้วิธีนั้น บริษัทจะต้องสูญเสียทั้งขบวนรถและก็สินค้าในตู้ รวมมูลค่ามหาศาล เขาเชื่อว่ายังมีโอกาสหยุดรถได้ที่ทางแยกสายหลักแห่งหนึ่ง เขาจะประชุมกับทีมก่อน แล้วจะติดต่อเธออีกครั้ง ขณะที่ตำรวจกำลังปิดทางข้ามเพื่อรอตองเจ็ดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ เมื่อรถบรรทุกเสียหลักพุ่งชนรถอีกคัน จนมาขวางรางรถไฟพอดี และบังเอิญว่าหลังรถเนี่ยมีม้าอยู่ด้วย เจ้าของจึงต้องเร่งช่วยเหลือสัตว์ออกจากจุดอันตราย ก่อนที่ตองเจ็ดจะมาถึง โชคยังดีที่พวกเขาเนี่ยช่วยม้าออกมาได้ทัน แต่ตัวรถนั้นถูกรถไฟไร้คนขับพุ่งชนจนพังยับเยิน สื่อมวลชนยังคงเกาะติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมนำเสนอภาพล่าสุดของตองเจ็ดที่พุ่งชนรถบรรทุกด้วยความเร็วสูง ทางฝั่งขบวนรถของแฟรงก์ก็พบปัญหาครับ คือไม่สามารถหลบเข้าทางหลีกตามที่ได้รับคำสั่ง หรือว่าคำนวณดูแล้วความยาวของขบวนรถไฟเนี่ยเกินกว่าความยาวของทางหลีก ซึ่งเป็นผลจากความผิดพลาดของโคสันที่พ่วงรถเกินมา 5 โบกี้ แฟรงก์จึงขอให้สับประแจกลับ และจะเปลี่ยนเส้นทางเมื่อถึงทางหลีกถัดไป ที่เป็นรางซ่อมทำสีแทน ในการประชุมฉุกเฉินของบริษัทรถไฟ เจ้าของขบวนรถหมายเลขตองเจ็ดผู้บริหารนำเสนอทางออกต่อประธานใหญ่เกี่ยวกับสถานการณ์วิกฤตที่กำลังเผชิญ ในกรณีที่ทำให้รถตกราง มันจะเกิดหายนะครั้งใหญ่ มีข้อเสียคือ สารเคมีในตู้เพียงแค่ตู้เดียวเนี่ยมีอานุภาพทำลายล้างรุนแรง พอที่จะฆ่าชีวิตคนได้ทั้งเมืองเลย และยังส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้รางรถไฟพัง รวมถึงสูญเสียทั้งขบวนรถและหัวรถจักรความเสียหายประเมินไว้ที่ 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐยังไม่รวมราคาหุ้นของบริษัทที่จะตกฮวบ ส่วนทางออกอีกทางนั้น ออสการ์เสนอให้ส่งคนขับคุมหัวรถจักรอีกขบวนเข้าประกบด้านหน้าตอง7เพื่อช่วยลดความเร็วพร้อมกับส่งเจ้าหน้าที่โรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ลงสู่ห้องคนขับ หลังจากครุ่นคิดอย่างดีท้ายที่สุด ประธานบริษัทเห็นด้วยกับข้อเสนอของออสการ์นั่นคือไม่ทำให้ตกราง แต่จะหยุดมันให้ได้ เขาออกคำสั่งให้จัดการด่วนทันที สถานการณ์ทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อนักข่าวรายงานว่าขบวนรถไฟไร้คนขับนั้นบรรทุกสารไวไฟจำนวนหลายพันแกลลอน ทางการจึงประกาศให้ประชาชนหยุดกิจกรรมที่อยู่ใกล้เส้นทางรถไฟ และรีบอพยพออกจากที่พัก จัดคนขับรถไฟผู้มีประสบการณ์ยาวนานถึง 26 ปี และเป็นเพื่อนก๊วนเดียวกันกับแฟรงค์รับหน้าที่คุมเครื่องยนต์หัวจักรอีกขบวนครับเข้ามาประกบหน้าตอง7เพื่อชะลอความเร็ว ซึ่งจะช่วยให้ไรอันสกอตอดีตนาวิกโยธิน สามารถโรยตัวจากเฮลิคอปเตอร์ได้ง่ายขึ้น ขณะเดียวกันเน็ตหัวหน้าช่างนำทีมรถตำรวจคอยขนาบข้างเส้นทางเตรียมพร้อมให้ความช่วยเหลือ จังหวะที่ไรอันเพิ่งแตะเท้าลงบนหลังคารถไฟ แรงกระชากด้านล่างทำให้เขาถูกเหวี่ยงกระแทกกระจกจนสลบไป แผนสำรองต่อไปคือ ให้จัดเนี่ยนำขบวนตอง7ออกจากรางหลักเบี่ยงเข้าทางหลีก แต่ด้วยอุปสรรคทั้งจากน้ำหนักมากและวิ่งด้วยความเร็วสูง มันจึงผลักให้หัวรถจักรพลิกคว่ำลงข้างทาง และเกิดระเบิดรุนแรงครับพรากชีวิตของจัดไปอย่างน่าสลด แฟรงค์ติดต่อไปที่ฟูลยาร์ดเพื่อแจ้งตำแหน่งปัจจุบัน และขณะนั้นเขาเพิ่งผ่านหลักไมล์ 52 บนรางหนึ่ง คอนนี่เล่าเหตุสยองที่เพิ่งเกิดขึ้นกับคนขับหัวรถจักรซึ่งก็คือจัดเพื่อนร่วมงานของเขาเองทำให้แฟรงค์เนี่ยสะเทือนใจมาก เขาตัดสินใจโทรหาลูกสาว เพียงแค่บอกรักเธอ โดยไม่เปิดเผยสถานการณ์ปัจจุบัน และพวกเธอพร้อมกับผู้คนที่อยู่ในร้านเหล้าก็เพิ่งทราบข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์วิกฤตนี้ผ่านทีวี ขณะที่ขบวนรถของแฟรงค์และโคสันกำลังมุ่งตรงเข้าใกล้ขบวนที่ไร้คนขับ แฟรงค์กลับชะลอความเร็วเพื่อเบี่ยงเข้าอีกรางทำเอาโคสันตกใจเพราะขบวนรถเนี่ยเกือบจะประสานงากับตองเจ็ดอยู่แล้ว แต่ด้วยประสบการณ์อันยาวนานครับและฝีมือสุดเก๋าของลุงแฟรงค์ทำให้รอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ มีเพียงโบกี้สุดท้ายที่ถูกชนจนแหลกกระจุย และขณะที่สองขบวนสวนผ่านกัน แฟรงค์สังเกตเห็นปากขอพ่วงของตองเจ็ดตู้สุดท้ายเปิดว่างอยู่ เมื่อได้ทราบแผนของสำนักงานใหญ่ที่สั่งการให้ตองเจ็ดตกราง บริเวณนอกเขตอาโค โดยใช้เครื่องมือตกรางแบบเคลื่อนย้ายได้ แฟรงก์ก็มั่นใจทันทีว่าวิธีนั้นไม่ได้ผลแน่ เพราะอุปกรณ์ไม่แข็งแรงพอที่จะรับมือกับความเร็วสูง และน้ำหนักของขบวนรถเขาตัดสินใจช่วยด้วยวิธีของตัวเอง นั่นคือการถอยหลังกลับต่อขบวนรถของเขาเข้ากับตองเจ็ดแล้วใช้เบรกของขบวนตัวเองชะลอความเร็วก่อนถึงทางโค้งสแตนตันแฟรงค์ลงไปปลดตะขอรถพ่วงออกจากหัวรถจักรเตรียมทำตามแผนที่ตั้งใจไว้ ส่วนโคซันเนี่ยกังวลว่าจะเกิดอันตราย แต่ก็ลังเลว่าจะเอาด้วยดีไหม ก่อนตัดสินใจเขาถามแฟรงค์จะเกิดอะไรขึ้นตอนรถไปถึงสแตนตันซึ่งเป็นเมืองที่ครอบครัวเขาอาศัยอยู่ครับ แฟรงก์ก็ตอบแค่ว่านายก็เห็นความแรงของมันแล้วว่าเป็นยังไง โคสันก็นิ่งอยู่นาน ก่อนจะโดดขึ้นรถในนาทีสุดท้ายเพื่อช่วยแฟรงค์ด้วยอีกแรง เมื่อคอนนี่ทราบแผนการของทั้งสองเธอพยายามห้ามพวกเขาทันทีและเตือนให้ระวังอันตรายจากสารเคมีที่เป็นพิษแฟรงค์อ้างถึงประสบการณ์ขับรถไฟมากว่า 28 ปีเขาเชื่อว่าอุปกรณ์ตกรางเอาไม่อยู่การขับเข้าประกบจากด้านหลังที่ยาวและแคบกว่าสามารถบังคับได้ดีกว่าการประกบด้านหน้าแบบที่จัดทำออสการ์ที่อยู่ในสายด้วยเขาไม่เชื่อแนวทางของแฟรงค์ยืนยันให้ปฏิบัติตามคำสั่งเดิมและพูดเหน็บแนมแฟรงค์ว่าอย่าพยายามทำตัวเป็นฮีโร่ไม่งั้นจะโดนไล่ออกแฟรงค์สวนกลับทันทีผมถูกบังคับให้เกษียณก่อนอายุได้รับสวัสดิการเพียงครึ่งเดียวและเหลือเวลาทำงานอีกแค่3อาทิตย์เท่านั้นเหตุผลที่ผมยอมเสี่ยงชีวิตในครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อบริษัทแต่เพื่อประโยชน์ส่วนรวมโคสันขอสายบ้างและช่วยเสริมว่าเขาเองคือพนักงานรักษารถและจะร่วมมือกับแฟรงค์โดยไม่สนใจคำขู่ไล่ออกจากออสการ์เช่นกันระหว่างทางครับขบวนรถถอยหลังกลับไปหาตองเจ็ดแฟรงค์แวะถามถึงปัญหาชีวิตคู่ของโคสันชายหนุ่มจึงเล่าเรื่องที่เข้าใจผิดกับภรรยาเขานึกว่าเธอมีคนอื่นเลยทะเลาะกันและเผลอใช้ปืนขู่เพื่อนผู้ชายของเธอซึ่งเป็นตำรวจก็เลยโดนคำสั่งศาลห้ามเข้าใกล้เขตที่พักของภรรยาตอนนี้เธอยังโกรธเขาอยู่และไม่ยอมคืนดีแฟรงค์ฟังแล้วก็เห็นใจครับจึงแนะนำให้เขาลองโทรหาภรรยาดู ภาพตัดมาที่การรายงานข่าวฉุกเฉินที่คนทั้งเมืองเนี่ยให้ความสนใจแผนการจะทำให้รถพ่วง39โบกี้ตกรางนั้นสร้างความวุ่นวายให้กับประชาชนที่ต้องเร่งอพยพและเจ้าหน้าที่จากทุกภาคส่วนต่างระดมกำลังเพื่อเตรียมรับมือขณะที่ขบวนตองเจ็ดเข้าใกล้จุดที่วางอุปกรณ์ตกรางไว้ตำรวจช่วยสกัดด้วยการยิงปุ่มตัดเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์แต่ด้วยปุ่มฉุกเฉินนั้นขนาดเล็กมากและตองเจ็ดวิ่งมาด้วยความเร็วสูงแผนการนี้ก็เลยช่วยอะไรไม่ได้เลยการพยายามทำให้ตกรางล้มเหลวเป็นไปตามคำเตือนของแฟรงค์ครับเครื่องมือไม่แข็งแรงพอที่จะหยุดมันได้และตองเจ็ดก็ยังทะยานต่อไประหว่างนั้นแฟรงค์กับคอนนี่ยังคงสื่อสารกันตลอดเพื่อรายงานความเร็วของขบวนรถทั้งสองฝั่งซึ่งตอนนี้รถจักรที่ควบคุมโดยแฟรงค์และโคสันกลายเป็นความหวังเดียวครับที่พอจะหยุดยั้งหายนะนี้ไว้ได้นักข่าวได้นำเสนอเรื่องราวการกระทำอันกล้าหาญและเสียสละของชายทั้งสองทำให้ภรรยาและลูกชายของโคสันรวมถึงลูกสาวของแฟรงค์เนี่ยได้ทราบเหตุที่เกิดขึ้นกับคนที่พวกเขารักซึ่งกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยคนทั้งเมือง ขณะที่รถจักรวิ่งเข้าใกล้ขบวนตองเจ็ดในอีกไม่ช้าก็จะถึงเน็ตนำทีมรถตำรวจวิ่งประกบตลอดเส้นทางพยายามติดตามรถไฟให้ทันโคสันตัดสินใจออกไปนอกตัวรถเพื่อแนะนำแฟรงค์ผ่านการส่งสัญญาณมือครับร่วมกับข้อความผ่านวิทยุสื่อสารเมื่อสองขบวนประสานกันแรงกระแทกจากการชนทำให้ตู้สุดท้ายของตองเจ็ดเสียหายเมล็ดพืชภายในตู้ลอยกระจายสร้างความยากลำบากในการทำงานให้กับทั้งสองโคสันเห็นว่าสลักยังไม่ลงขอพ่วงจึงกระโดดลงไประหว่างทั้งสองลำและผลักหมุดด้วยเท้าของเขาเองเขาแก้ปัญหาได้สำเร็จแต่ก็โชคร้ายที่ลื่นจนบาดเจ็บที่เท้าและเกือบจะตกจากรถไฟครับโชคดีที่ยังจับราวบันไดและปีนกลับมาได้ทันแฟรงค์แนะนำให้ใช้เทปพันแผลเพื่อบรรเทาอาการบาดเจ็บเบื้องต้นระหว่างนั้นดาซี่ภรรยาของโคสันเนี่ยก็ติดตามเหตุการณ์ผ่านการถ่ายทอดสดเธอรู้สึกโล่งใจและดีใจที่สามียังปลอดภัยจึงรีบพาลูกออกไปรอพบที่สแตนตันหลังจากพ่วงรถกันได้แล้วรถตองเจ็ดยังคงวิ่งด้วยความเร็ว75ไมล์ต่อชั่วโมงแฟรงค์ทำตามคำแนะนำของสจวตผู้ตรวจการรถไฟ พยายามใช้ความเร็วให้เท่ากับตอง7เพื่อดึงมันกลับและใช้เบรกไดนามิกก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเดินหน้าเต็มที่พวกเขาสามารถลดความเร็วของตอง7ได้สักพักครับจนมันลดลงเหลือความเร็วที่50คอนนี่แจ้งว่าถ้าลดลงได้ถึง20เนี่ยถึงจะปลอดภัยพอในการส่งเจ้าหน้าที่โรยตัวลงจากเฮลิคอปเตอร์ได้แต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นไปตามคาดเลยเพราะว่าน้ำหนักของขบวนตอง7มากเกินไปแรงต้านทานจากหัวรถจักรไม่พอที่จะดึงกลับแถมยังถูกตอง7เนี่ยลากตามไปอีกโคสันเสนอตัวไปดึงเบรกมือของรถทุกขบวนที่พ่วงท้ายตอง7แต่แฟรงค์ขอไปทำแทนครับเพราะว่าเท้าของโคสันเนี่ยเพิ่งได้รับบาดเจ็บมาแฟรงค์สอนให้โคสันควบคุมเบรกแบบไดนามิกแล้วก็คันเร่งจากนั้นเขาก็ปีนขึ้นหลังคาและกระโดดจากตู้หนึ่งไปยังอีกตู้หนึ่งหยุดทีละคันด้วยเบรกมือซึ่งไอเดียที่โคสันเสนอมานั้นก็ทำให้รถตอง7ชะลอความเร็วลงได้และความพยายามร่วมกันของแฟรงค์และโคสันช่วยให้รถขบวนตอง7วิ่งผ่านโค้งอันตรายไปได้อย่างหวุดหวิดตอนนี้พวกเขาเหลือเวลาไม่มากครับแฟรงค์ยังคงกระโดดจากอีกตู้หนึ่งไปยังอีกตู้หนึ่งมุ่งหน้าไปที่ห้องคนขับซึ่งอยู่ด้านหน้าสุดแต่ระยะห่างระหว่างตู้รถไฟกับหัวรถจักรเนี่ยกว้างเกินกว่าที่จะกระโดดข้ามได้สถานการณ์กลับมาตึงเครียดอีกครั้งความหวังก็เริ่มลดถอยลงแต่ในจังหวะที่วิกฤตนั้นเน็ตก็ซิ่งรถบรรทุกของเขาเข้ามาเทียบข้างขบวนรถไฟตะโกนบอกโคสันให้กระโดดลงมาที่ท้ายรถจากนั้นเน็ตก็เร่งความเร็วพาโคสันไปยังด้านหน้าของขบวนรถไฟขณะนั้นผู้ชมการถ่ายทอดสดอยู่ก็ต่างลุ้นระทึกและส่งกำลังใจให้โคสันทำภารกิจนี้ให้สำเร็จแม้จะดูเหมือนเป็นไปได้ยากแต่ชายหนุ่มก็กระโดดขึ้นไปเกาะราวบันไดหัวรถจักรได้สำเร็จและในที่สุดก็เข้าถึงห้องคนขับเขาดึงเบรกมือทันทีเพื่อหยุดขบวนรถไฟทั้งหมดในที่สุดครับพวกเขาก็สามารถหยุดหายนะในครั้งนี้เอาไว้ได้เมื่อโคสันลงจากขบวนรถเจ้าหน้าที่ก็รีบมาดูอาการบาดเจ็บที่เท้าของเขาทันทีและชายหนุ่มเนี่ยก็ได้พบกับดาซี่และลูกชายอีกครั้งจากที่ไม่ได้เจอกันมานานแฟรงค์และโคสันกลายเป็นวีรบุรุษของชาวเพนซิลเวเนียพวกเขาพร้อมด้วยประธานบริษัทให้สัมภาษณ์กับนักข่าวแฟรงค์ได้กลับมาพบกับลูกสาวของเขาและคอนนี่ก็มาร่วมแสดงความยินดีหลังจบเหตุการณ์ระทึกขวัญครั้งใหญ่ชีวิตทุกคนก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแฟรงค์ได้งานคืนพร้อมเลื่อนตำแหน่งและได้รับสวัสดิการเต็มรูปแบบเมื่อเกษียณอายุโคสันเองก็กลับมาใช้ชีวิตครอบครัวอย่างหวานชื่นกับดาซี่และกำลังรอต้อนรับสมาชิกใหม่คนที่2คอนนี่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นรองประธานฝ่ายปฏิบัติการรถไฟแทนที่ออสการ์ซึ่งถูกปลดเพราะว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดส่วนไรอันเนี่ยยังปลอดภัยดีครับและตอนนี้ดิวเอได้เปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปทำงานในวงการอาหารแทนและหนังก็จบลงตรงนี้ครับ นี่คือ Unstoppable 2010 ด่วนวินาศหยุดไม่อยู่ทำคะแนนจาก IMDb ไปที่ 6.8 เต็ม 10 คะแนน ส่วน Rotten นักวิจารณ์ให้ไว้ที่ 87% ฝั่งคนดู 72% ใครชอบแนวนี้ก็กดบวก1มาได้ครับ สามารถดูเต็มเรื่องได้ที่ Apple TV และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ